สวัสดีบ้า
อืมเก็บให้แล้ว
โอเค เราไปดักอีกอันหนึ่ง
เออ
เอา
ฝากลูกเมียด้วย
อ้าวแกเป็นลูกไม่ใช่เหรอฝากลูกเมีย
แทมแทมแท
ขาวอีกแล้วเว้ยลุ้นลุ้นลุ้น
ขาวอีกแล้ว
ขาว
จั๊วเป็นเป้า
ครูสีแดงมาคุณครูเมนมาเปล่า
เมนมาไม่มีไม่มีเมนมายัง
ประจำเดือนหมดแล้วเหรอ
โอ้โห
เอ๊ะ
สร้างรถ
เจอใครเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
สวัสดีคุณกิฟต์
สวัสดี
คุณนิว
พี่โบเก๋สวัสดีคุณครู
เอาคุณครูไม่ได้เป็นอ่ะ
ไม่ได้เป็น
โอ้ใครเป็น
อีน่ารัก
เนี่ย
อีน่ารักอีกแล้วอ่ะแย่จัง
พี่กิตเหรอ
เออทำไมเป็นบ่อยบ่อยจัง
พี่กิตเก่งด้วยอ่ะทุกคน โอ๊ย
สวัสดีครับ
โอ้แล้วมันอย่างมืดอย่างกว้างอย่าง
พลังจงสถิตอยู่แก่ข้า
โอ้ยมาเปิดอะไรครับ
ไอ้จะแอร์
แหมมาเปิดไฟใหญ่เลยแอบตรงหลังไฟ
ขอปั่นไฟคุณครูรับไปหน่อยคุณครูขอบคุณมาก
โอ้
ไม่ใช่
หน้าเลย
โอ้ย
คุณครูไปไหนคุณครูคุณครู
ไปไหนใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ชายพี่ชายใจเย็นก่อนพี่ชาย
ไปไหน
ใจเย็นใจเย็น
พี่ชายก็มา
นั่นอะไรนั่นมันขนม
ไปไหนรอด้วย
ตามผมอย่ามาเป็นเกย์ตรงนี้
โหกว้างมากอ่ะ
ฮะ
ห้ามตามมา
ไม่รู้อยู่ไหนเลย
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะหนูรู้พี่รู้
นี่เหรอ
นี่ไงห้ามตามมารู้เรื่องเลยเนี่ย
พี่ไม่รู้เลยว่าใครอยู่ไหนแต่พี่ก็กดตามชื่อมาอุ้ยใครมีเลื่อนร้อยเต็มอยู่อ่ะไม่ได้เลยนะ
เฮ้ย
เออ
เลื่อนร้อยเต็มนี่ไม่ได้นะ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ผมเลยโอเครอด
อ๋อเลยครับไม่ใช่ผม
จะตาย
โอเคโชคดีโชคดี
โอ้โหแล้วมันเวอะไรตรงนี้อ่ะโอ้โอ้ตาปาก
โอ้ยเลื่อนร้อยเต็มมากมีคนเลื่อนร้อยเต็ม
ใครเลือดร้อย
ไม่ได้ครับเลื่อนร้อยเต็มอุ้ยกิ๊บกิ๊บเดินติดป่ะเดินติดป่ะ
ติดอะไรเราไม่รู้
เดินเดินติดติดป่ะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่กิตไม่ต้องห่วงไม่ต้องมาห่วงเขา
กิ๊บเนี่ยกระดาษอยู่นี่กิ๊บเนี่ยกระดาษอยู่นี่กิ๊บเนี่ยกระดาษอยู่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ไหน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 
ยืนหน้ากระดาษ
โคตรแย่
คนยืนหน้ากระดาษอ่ะแม่งกำลังวิ่งตรงให้กระดาษยืนปรึงเห็นไหมกิ๊บ
ตายเลยเหรอ
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
พี่กิตห้ามมาไม่เอาอย่ามา
เฮ้ย
ไม่ใช่เพื่อนเล่น
อ่ะ
อืมเรียบร้อย
เฮ้ยใครเก็บกระดาษเอาเก็บกระดาษเอาเอา
ตาย
บ้าพี่หลอกวอบอยู่กับเกตเดินมาเจอเอง
ก็บอกไม่ใช่เพื่อนเล่น
โอ้ย
เห็นไหมใครใครอยากเก็บกระดาษแล้วเป็นอย่างนั้น
งอนเรา
งอน
โอ้ยนะ
โอ้ยชิปเป่งแล้ว
ไปทีละคนเลย
กิ้ว
จ้า
โอ้ยเกตดูเกตท่าเกตตาย
เออพี่กิตยืนข่มขืนศพเกสไปไม่ต้องสนใจพวกเรา
ใบเดียว
กิฟอยู่ตรง
เดี๋ยว
ตรงนี้ไง
มึงตายกิ๊บ
ตาฟ้าตาฟ้า
รู้เรื่อง
นิวคุงเหลือแค่สิบเอ็ด
ไปไหนมานี้ก่อน
ตายกิ๊บฝากด้วย
คุณกิฟบอก
เอ๊ะ
โอ้ยยังเหลือเยอะเหลือเยอะ
กิฟรีบหาตอนเนี้ยรีบหาเร็วรีบหารีบหา
จะเจอไหมเนี่ยดิเหลือใครอ่ะเหลือใครนอกจากเราเหลือใคร
เหลือนิ้ว
เขาเอง
แค่นี้เหรอ
พี่กิตนั่งพักนั่งพักก่อนนั่งพักก่อน
เออพี่กิตใจเย็น
เออโอเคโอเค
แอะ
อยู่นิ่งๆก่อนอยู่ตรงนั้นอ่ะยืนตรงนั้นอ่ะยืนตรงนั้นนิ่งๆก่อน
ช่วยหากระดาษให้ไง
ไม่ต้องช่วยอยู่นิ่ง
พี่ช่วยหากระดาษให้
ๆไม่ต้องช่วยอยู่นิ่ง
ๆเออ
นี่กระดาษอยู่ไหนวะ
เราเกรงใจพี่กิตแก่แล้วอย่าอย่า
ๆแก่แล้ว
แก่ที่สุดในกลุ่มนี้แล้ว
เดินเยอะเดี๋ยวพุงหาย
เออพี่กิตเลี้ยงพุงเอาไว้เปชอบ
จำเฮ้ยพี่
ก็ชอบกันก็ชอบ
อ๋อกันก็ชอบเปก็ชอบอ่ะ
เฮ้ยพี่ช่วยหากระดาษให้อะเนี่ยดูดิ
ไปไหนวะ
เปนักวาดแมวด
นี่กระดาษอยู่ไหนเนี่ยกระดาษเฮ้ยกระดาษอยู่ไหนเนี่ย
กระดาษ
กระดาษอยู่ไหนนี่กระดาษอยู่ไหน
เสียงสมกับเลือดที่จะหมด
โอ้ยกระดาษอยู่ไหน
กระดาษเออกระดาษทำไมมันหายากจัง
นี่กระดาษอยู่ไหนนี่กระดาษอยู่ไหนนี่กระดาษอยู่ไหนนี่
เมื่อกี้เกจะกระโดด กดไฟใหญ่เลยนึกว่ากระดาษ
กระดาษทิชชู่อยู่ห้องน้
ไฟที่อยู่บนหัวเหมือนกระดาษ
คุณครู
อ๋อ
เหยียบ
โอ้ยกระดาษหาไม่เจออะ
แบบหายากมาก
โอ้โหสายช่วยหาเลยเนี่ย
ช่วยหาหรือจะไปช่วยดัก
นี่ช่วยหากระดาษเลยเนี่ย
อยากมายืนยืนหน้าหน้ากระดาษเนี่ย
เออ ก็เราหากระดาษเสร็จปุ๊บก็ปรากฏตัวแล้วเรายืนอยู่หน้ากระดาษไง
อ๋อเหรอ
เอออย่างนั้นแหละ
กิบรีบหาก่อนนึงกิบจะเจอแล้วเร็ว
เออเรียบร้อยจองไว้ได้เลย
ำจอง
จองไว้ดูกางเกงในออกอ่ะ
ทำไมตัวเซเลนเดอร์บอลของพี่กิตน่ากลัวจัง
เออ
นั่นสิมีหน้าด้วย
มีหน้าด้วย หน้าตาน่ารักไง
เติมโปรแน่นอน
เปล่าได้ของมาฟรีไม่รู้มาจากไหนไม่รู้
เย้
โอ้
อยู่ข้างบน
โอ้โหข้างบน
ผมไปแล้วผมหาทางขึ้นตรงนี้ไม่เจอ
เออเกดไม่เคยขึ้นไปเลยอ่ะมันขึ้นไปไงอ่ะ
ผมขึ้นไปแล้วรอบนึงแต่หาไม่เจอ
ไม่ฆ่าได้สี่คนไอ้คนไปไหนอ่ะ
อ้าว
อ้าว
มีคนหนึ่งไม่ได้ฆ่าหัวใจวายตายเอง
เออเลยตายอ่ะ
รอบนี้
อ้าว
เฮ้ยสีแดง
เอ้า
ปล่อยผมเข้าเกม
นี่คิดสีแดง
เอาอีกแล้ว
บ้าคนเล่น
เน่ เน่
ปล่อยผมเข้าเกม
อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย
เนี่ยพี่ก็อยู่กับคุณครูเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอาอยู่กับครูจบเลย
เออ
อ้าวนี่ไง
ก็อยู่กันเนี่ย
เอ้าคุณครูก็อยู่นี่ แสดงว่าคุณนิวเป็น
ผมไม่เข้าเกมอะไรผมไม่รู้เป็นหรือเปล่าโอเคเพิ่งเข้าเกม
แดงแป๊ดเลย
ไม่เป็น
เอากิฟไว้เกตเป็นแล้วอย่างนั้นน่ะ
อย่าเพิ่งเข้าผมผมไม่เข้าเกม
เอา
อย่าไปดักหน้าเขานะอย่าไปดักหน้าเขานะ
ดนตรีอย่างนี้
เกมเพิ่งเข้ามา
ไปยังไง
อี
เขาดักหน้าอย่างนั้นจะไปยังไง
แล้วมันจะรู้ได้ไงมันหลุดเมื่อไหร่โอ๊ยแกใจเย็นๆดี
มีแถบ
อะไรคนอื่นบ้าง
มีแถบขีดอยู่
คนที่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อ๋อโอเค
โอ้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็มีนิวคนเดียว
เนี้ยคุณบ๊อบเนี้ยเออ
จ๋า
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
ผมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมแปดแปดแล้วเนี่ย
แปดแปดแล้ว
อ๋อ
ตดนี่ว่าเสียงตดดูดิคุณบ๊อบอนาจารย์ต้องไปฆ่าคุณบ๊อบ
อนาจารด้วย
โอเค
อุ้ยเก็บอะไร ไปเก็บอะไรไป
อุ้ยลงลง นี่ไปไงอะมันทางทางออกไปได้ด้วยเหรออุ้ย
เอาไม่ได้หรอ
ได้ด้วยเหรอ
มองพี่เกต มองแรงนะ
พี่ดักดักอยู่ตรงกระดาษนะ
อยากจะต้องกระดาษอ่ะโอ้โห
เลย
โอ้โห
แย่มาก
โอ้โหตายดีกว่า
ตายเลยเหรอ
ถ้าพี่จะดักขนาดนี้ผมตายก็ได้
โอ้
เอา
เอามีผู้เสียสละ
เห็นเกสเลยโอ้โหเห็นระยะร้อยเมตรเห็น
เก็บแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
เกสจับคนอื่นแล้วเราตาย
อืมเก็บให้แล้ว
โอเค เราไปดักอีกอันหนึ่ง
เออ
เอา
ฝากลูกเมียด้วย
เอาแกเป็นลูกไม่ใช่เหรอฝากลูกเมีย
พ่อจ๋าไม่ยอมให้ตังค์
พ่อไม่ยอมให้ตังค์เฮ้ยเจอแล้วกระดาษอะอยู่ซ้ายซ้ายซ้ายพี่กิตอ่ะอาจจะ
เจอปุ๊บตายเลย
ผมจะรอดไหมเนี่ย
พ่อไม่ยอมให้ตังค์หนู
นิวคุงเนี่ยในห้องเดียวกับเกดอะ
พ่อไม่ยอมให้ตังค์หนู
ห้องที่มีเตียงนอนอะ
ไม่ไป
โอ้ย
ไม่ไป โหกระดาษอยู่ตรงหน้าหน้าประตูเลยอ่ะ
งอน
นิวคุงนี่อยู่เฉยๆแล้วไม่เดินนะ
ไม่เหลือ เอช พี ผมทำอะไรนะ
พ่อหนูอยู่ไหน
เดี๋ยวผม
ตายไปแล้ว
นอนไปแล้ว
เนี่ยนอนตายไปแล้วลูกข้าไปเมื่อกี้
แค่โผล่หน้ามาผมก็ตายแล้ว
พ่อ
เอา นิ้วโค้งจ้า
อ่านเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
พ่อจ๋า
พ่อจ๋าหันหลัง
จ๋าเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยวาดไปแล้ว
เหลือเหลือหนึ่ง
ทำไปแล้ว
พ่อแม่อะ
เออหันมองเธอไม่ได้
หันหลังเข้าแล้ว คุณวอเข้าก็คืออะไร
ปะ
เอออะ
อ้าว
เออ
เด้งเฉย
พ่อจ๋าเหลือใครอ่ะ
ไม่มีแล้ว
ตายแล้ว นิวคุงเดินสะดุดก้อนหินแล้วเราล้มไปโดนหน้าฟาดไปโดนนี่
ตายนานมาก
เออเราเราแบบว่ามุมกล้องไปหันไปเจอไง
เยอะแม่จ๋าก็ไม่ให้ดูดนม
ไอ้ใหญ่
กับ
นมสีเต้า
อะไรเนี่ยเคียวด้วยศูนย์โอ้
ลมสีเต้าคืออะไร
ออน
เอ้ยเคียวได้เครื่องปั่นไฟหนึ่งอันเว้ย
เออ เออเออเออครั้งต่อไปนี่ถ้า
นี่ได้กระดาษสอง
ถ้าคุณครูไม่ได้เป็นนี่จะโกรธคุณครูมาก
เออ
เออเราเป็นคุณครูไม่ได้เป็นทันทีเลย
บ๊อบแน่เลย
ไม่ได้เป็นผมขาว
กิฟแน่เลย
ไม่เราอยู่ข้างหลังเคสหันไม่มองดิ
นี่อ่ะผมอยู่ข้างหน้าเนี่ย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 
เอ้ยผมเดินได้
นิวคู
เดี๋ยวนะไม่ผมยังไม่เข้าเกมเลยแต่ผมเดินได้
ผีแน่เลย
ไปเจอโอ้
ปล่อยผมเข้าเกม
ยเจอเจอเจอนิวคุง
ฮะผมไม่เข้าเกมเลย
เป็นผี
แต่ไม่เข้าเกมแต่เป็นผีแบบยืนยืน ใช่ป่าวะ
เป็นผียืนเฉยๆอะนะ
ใช่ป่าวะไม่ใช่เหรอหรือใครวะ
โอเคแต่เกิดแล้ว
อ้าว
มวยไม่ใช่ผม
โอ้
เอาไม่ใช่นิ
ย
อ้าว
วคุงเหรอ
นิวคง
ไม่ใช่ผม
ใคร
งั้นใครอ่ะ
แต่รู้เหรอผมก็ยังไม่เกิดเลยเนี่ย
คุณครูแน่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตามตุยตุยชะนีนั่นไงคุณครู
เฮ้ยคุณครู
คุณครูไปแล้ว
นี่ไงคุณคร
เอ๊ะ
เ
ู
พี่กีดไปไหน
ย้คุณครูได้เป็นแล้วคุณครูได้เป็นแล้ว
กิฟมาด้วยกิฟกิฟ
เดี๋ยวเพิ่งผมเพิ่งเกิดคุณครู
อือ
ไปไหน
เพิ่งเกิด
คุณคร
กิฟูกิฟมาด้วยกิฟคุณครูตามตุยตุยแล้ว
และกิฟและเกสนะ
เนี่ยตามกิฟ
กิฟตาม
เอ๊ะ
ตามกิฟ
กิฟเนี่ยตาม
เอ๊ะ
แต่มันตาม
กิฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันทำไมนิวคงไปดิ
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยกิฟ
เอ๊ะเอ๊ะ
ผมไม่เกี่ยวไม่ใช่
เดิน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปไหนไปไหนพี่เกดเอ๊ะ
ผม
เอออย่ามาตามเขาดิเขาว่า
โอ้อะไร อะไรอะไรคือเกิดมาได้ห้าแผ่นแล้ว
เดี๋ยวครูกลับมาทางนี้
เกิดมาได้ห้าพันเลยเหรอ
อะ
เฮ้ยไปไหน
ไม่ใช่ผมยังไม่ได้ว่าผมไม่ใช่คือ
ไปไหน
โอ้ย
ไปไหนไม่ให้ไปไม่ให้
ผมไม่ได้
เดินเดินถอยหลังเดินถอยหลังเดินถอยหลัง
ไปไม่ให้ไป
ไม่เล่นเลย
ไป
ยังไม่ได้เล่นเลยอย่าทำนิวคุ
ไม่ให้ไป
เดินถอยหลังเลยเหรอ
ไม่ให้ไปไม่ให้ไปอย่าอย่าอย่าดีเด็กไม่ดี
กระดาษเพียบเลยอ่ะ
ไปผมไป
ไม่ได้อย่างการ์ตูนนะ
ไอ้ครู
โอ้
ไอ้ครูอย่ากดรัวมาดิ เจ้า
โอ้
ครูไปผมไปแล้ว
อุ้ยหน้าพี่มืดหน้าพี่มืดแล้ว
ขอร้องขอร้องกราบ
หน้าพี่มืดหน้าพี่มืด
โอ้ยเป็นลมขอยาดมหน่อย
แอะ ไปไหนไปไหน
โอ้
ครู
อะไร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 
โอ้
อย่าคุณคร
อะไรลุงวั
ู
โอ
บมามามาเป็นของผมซะดีๆ
้เดี๋ยวเนี่ย โอ้โหเดี๋ยว
เออ
double
มา
วอล์ก
double กระดาษ
มา มา สองมาสองมาอ่า
ไม่โดน
<laughs> พร้อมจองวัดได้เลย
ไม่
จองวัดได้เลย
โอ้โห
โอ้
โกงตูดเลยโกงสูตรเลยเสร็จเลยเสร็จครูแล้วหนึ่ง
ทำไมมันตาย
ไปไหนพี่เกต
ใช่ป่าวะ
พี่เกตไปไหน
โอ้ยผมตายจากระยะไกลเลย เฮ้ยพี่เกตพี่เกต
โอ้เห็นแดงๆเห็นแดงๆมาก
โอ้เห็นนะโหเห็น ใช่ป่าวะ
เกตตาย
ใช่
รู้เรื่องเลย
อยู่ที่อยู่ตรงตึกอะไรอย่างอะ
ใช่
แอะโอ้โหค่ะ
แอะ
แล้วผมดันเห็นคุณครูอยู่ที่ไกลๆตายเฉย
เดี๋ยวใครวะเนี่ย
จริงเหรอ
อันหนาดมา
กิฟต์
Gibpuri
โอ้ข้างหลังมา
หลัง ตามมาหลังแล้ว คุณกิฟเตรียมหัน
เหลือกระดาษอันเดียวแล้วกิฟก็เหลือคนเดียวอีกแล้วนะคะ
ตึกนี้ไม่มีคุณกิฟตึกนี้ผมรู้แล้ว
เออ
สองพันสองร้อยห้าสิบอย่าลืม
ลาก่อย
เรียบร้อย
เดี๋ยวเราขออัดกันแล้วกันนะคะตานี้
โอ้โห เราเจอ
เฮ้ยเอ้า
แล้ว เอ๊ะเดี๋ยวคุณกิตเดี๋ยวแย่งกันทำไมครับ <laughs>
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
เดี๋ยวใครเป็น Slender กิฟเป็นแน่ๆเลยขออัดเนี่ย
ขออัดนี่ใช่
อย่าทำอะไรพวกเราเลยนี่ปลอด
เออเออเออ
เจอแผ่นที่สองแล้ว
เจอเจอแล้ว
เนี่ยมันน่าสงสัยนะ
เสียงหอนแบบนี้เหมือนความชิบหายจะมาเยือน
ใครอะ
พี่กีค่ะ
ใจเย็นพี่โถคุณไม่ได้ลงมาเลยโถอยู่บนก็ดีแล้วจะกระโดดลงมาทำไมวะ
เอ่อเอ่อ ใครตามเรามาเนี่ยคุณบ๊อบหรือเปล่า
ไม่ใช่
ใครอันนั้นโยชิเหรอ
โอ้ย
โอ้โห
ไอ้ฉันเดินไปอัดหลังอยู่
มันอยู่ระเบียง
เดินไม่ได้
มันอยู่ระเบียง
เอ
อ้าวเฮ้ยทางตันไอ้ห่า
ว่าตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้โห
moonwalk ก่อน moonwalk
เข้าสักห้องไม่เจอเลยสักแผ่น
ไปแล้ว
ไปแล้วหนีแล้วหนีแล้วอุ้ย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 
เอาทางตันอีกแล้ว
นี่เนี่ยเข้าไปดู ไม่
โอ้นี่ใคร
ไม่
ฮัลโหลอยู่ไหนกันน่ะ
ไม่บอก
อยู่ข้างนอกเรือ
เดี๋ยวเอ๊ะนี่เราอยู่บนเรือเหรอ
ใช่
เรือไททานิก
โอ้โหไททานิก
ไททานิกที่อับปาง
Every night in my dream
มันยังอุตส่าห์เหลือซากให้ขึ้นหาเลย
โอ้โห ไปแล้ว
ว้าว
คุณวอกเจอ
หาแผ่นที่เหลือไม่เจอเลยอ่ะ
บนระเบียง
เหลือสี่แผ่น
ลงแล้วเว้ยไม่รู้แล้ว
อย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหแล้วมันกว้างอะไรจะขนาดนี้
แม่งทางตันด้วยหอยเอ้ย
หอยนางรม
ขอไม่หา ขอไม่หาขอไม่หาขอเอาแต่ซ่อนได้ไหมเนี่ย
เออให้เขา
แต่ว่า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเห็นชื่อนะ
โอ๊ย
เท้าใครอยู่ข้างบนหัวเรือ
Slender มองเห็นนะซ่อนยังไง Slender ก็เห็นนะ
โอ้โหแม่เจ้า
มันเห็นชื่อมันเห็นชื่อ
โอ้ย เอฟยาเหลือหนึ่งยา
พี่กิต
ไม่โดดน้ำฆ่าตัวตายแล้วเอา
โอ้ย
พี่กิต
ไม่ยาคิดยาเลือดโดดน้ำฆ่าตัวตายนะเอาเดี๋ยวเนี่ย
นะมันฆ่าฆ่าตัวตายนะ
เฮ้ยกระดาษไปไหนหมดอะข้างล่างแน่ๆเลย
เหลือเหลือสี่ใบเหลือสี่ใบ
หาไม่เจอเลยนะ
เว้ย
ไม่เห็นเลย
ใครลงไปชั้นล่างบ้างหรือยังอ่ะเราหาประตูลงไม่เจอ
พี่กิ ต
เป็นลมแป๊บ
ไหน
นี่พี่โซล่าชัวร์เลย
เออมันเปิดประตูยังไงเนี่ย
ไม่บางอันมันเปิดไม่ได้ทุกทีมันแค่เดินชนก็เข้าได้แล้ว
เออจะเออ
ทำไมข้างบนมันโล่งอย่างนี้เนี่ย
เป็นอะไรแวบแวบ
เอ้าพี่กิต นอนตายพี่กิตนอนตายขาทาง แอะ เมื่อกี้ไม่มีเสียงวะ
ดนตรีอย่างนี้
อ๋อ
ดนตรีอย่างนี้
เห็นหน้าเออ
เออ
โอลา
แล้วใครเอนเดอร์นอนตายด้วยกันเหรอ
เออ
ใช่นอนตายข้างพี่
เออเห็นหน้าเธอแล้วเป็นหัวใจจะวาย
เห็นหน้าเราทำไมหรอ
แล้ว
โกงตูดเลย
ดูตูดทีตูดเออตูด
โกงตูดเลย วอปนี่เดินถูเลย วอปนี่เดินถูเลยฮะ
โอ้โห
คุณวอฟ
เอ๊ะ อะไรเรือนแสนเฮ้ย
คุณวอฟเดินถูไว้คุณวอฟ
คุณวอ
โอ้โดนจับเรียบร้อยครับผม
ฟ คุณวอฟจ้า
โดนจับขึงพืชแล้ว เอ๊ะไม่ใช่วอปนี่
ใครอะ
เอ๊ะแล้ว
อ้าว
โยชิ
เอาโยชิเหรอโย
แล้ว
ชิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วใครเป็นผีตนหนึ่ง
โย
มีมีอันนี้ด่านนี้มีตอนเดียว
ไม่มี
ด่านไหนกว้างๆมันจะมีสอง
โยชิจ้า
ด่านนี้มันแคบแต่ว่ามันซับซ้อน
แล้ว คุณวอฟขึ้นมาได้ไงเนี่ย
ไม่รู้ งงอยู่
ขนาดหายากมากแต่เนี่ย
เหมือน โยชิโยชิเดินติด
โยชิมันตั้งใจจะเล่นกับเราไหมเนี่ยมันไม่พูดกับเราเลย
คือนั่นตูดใครอ๋อตูดผมเอง
โยชิไม่มีปัญหาเปล่า
อุ้ย
โยชิ
อะไรอ่ะ โยชิอะไรล่ะตู้
คาร์ดแอ
เอานั่นเหรอ
โดดน้ำมันก็ไม่ได้หอยหลอด
คุณวอฟค่ะ
เออ
วอฟ
โยชิห้องนี้ไม่มีไปเออ อุตส่าห์คืนล่าง
พี่เกสเสร็จแล้วพี่เกสเสร็จแล้ว
อุตส่าห์คืนล่างมาเพื่อย่องเนี่ยนะ
เอาหาย
แกไปไหนแก
รู้ได้ไง
สูงไป
รู้ได้ไง
โอ้ติดติดติด
ค่อยๆย่องมาหา โคตร
เกจะไปไหน
ถือ
เก
สองเทปมาแล้วตัว
เสียงอ้านี่คืออะไรพี่
ดมตูดเกไงเกยกตูดเกอยู่สูง
นี่ไงคุณครูมาแล้ว
เย้
คุณครูเออ
คุณครู
อ้าวมาถึงปุ๊บเลือกเลือกเลือกเกมเลยแหละ
นี่เขาเฉลย
ไม่ไม่เฉลยว่ากระดาษอยู่ไหน
โอ้โหใครจะไปหาเจอ
หลายที่แหละ
จุดนี้จุดไหนวะ
เดี๋ยว
เพดานเปล่า
เออเพดานไม่เคยแหงนหน้ามองเลย
เออ
ก็มองนะ
แปะเพดานไม่เคยเอาเกียร์รอดคนเดียว
อ้าวไม่เกตรอด
โอ้โห
โอ้โหมนุษย์
ขาวอีกแล้ว
สีขาว
นั่นไงว่าอะไรสุราหัวเราะแบบนี้
ทำไมขาวบ่อยยัง
แต่คุณครูเป็นนะ
เปล่าเราขาว
โยชิ
ให้โอกาสได้ฝึกผีบ้างเหอะ
โยชิแสดงว่าพวกเราใสสะอาดไงสีขาว
ขาวบ่อยจังเว้ย
โอ้เฮ้ย
อะไรขาว
เออถ้าเจอเซนได้ไหมแล้วปิดเป็นเป็นไฟฉายเป็นไงอ่ะ
ก็เหมือนเดิมครับก็เซอร์ก็ยังเห็นเหมือนเดิม
เฮ้ยผมเจอ generator อยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
เห็นแล้ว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 
ใครเป็น
โอ้โหทำไมต้องโก
ทำไมต้องแบบนี้อีกแล้วเราเกลียดแบบนี้
โอ้
ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยเจอกระดาษแล้วเจอกระดาษแล้วเจอกระดาษแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ generator
เจอแผ่นหนึ่งเจอแผ่นหนึ่ง
เนี่ยให้เดินก่อนจะเพิ่งฆ่า
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกำลังไปปั่นไฟอยู่
ด่านเนี้ยกว้างมากคนเสียเปรียบมากมาก
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหชิปไม่ได้ด้วยเออให้เดินกันบ้างแหมมาถึงก็เอาเลย
การเดินที่ดี
ใครเป็นเนี่ย
ไม่รู้ใครเป็น
แบ
เกสเปล่า
สารภาพ
โอ้เนี่ยเลือดเหลือสี่เนี่ยโอ้โหมันเริ่มเกมได้กี่วิ
พี่กิตเดียว
เป็นพี่กิต
จริงๆคือเมื่อกี้ผมผมเห็นพี่กิตนะเขาก็หันกลับไปมองเขาอีกรอบหรือไม่กิตก็หันกลับไปมองอีกรอบหนึ่ง
พี่กิตจะมาล้อหลอกผมไม่ได้นะพี่กิต
เฮ้ย
ผมเจอกระดาษนะผมเจอกระดาษตรง
พี่กิตมาฝากครับ
คือตรงถังสีแดงอ่ะไอไอตรงไอไออะไรอะไรอะไรวะเนี่ย
อะไรสี
อะไรอะ
ตู้คอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์สีแดงตรงแถวๆนั้นอ่ะตรงที่พี่กิตเขาอยู่อ่ะมันมีอยู่อันนึงหาที่หา
พี่กิตอยู่แล้วพี่กิตอยู่กับผม
ที่พี่กิตอยู่ โอ้โห
โยชิแกบอกซะแบบเฮ้อพวกเราจะโดนตักฆ่าตายกันหมดแถวเนี้ยแหละ
เฮ้ยแม่ย้อยแม่ย้อย
แม่ย้อย
ไม่เห็นเห็นเลยโยชิ
ตรงตู้คอนเทนเนอร์สีแดงอ่ะพี่กิ๊ฟ
กิ๊บไป
ในตู้ในตู้อ่ะ
ตู้ไหนวะ
สีแดง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ข้างในตู้เลยเหรอ
ใช่ข้างในตู้ฮะ
ทำไมฉันเดินเข้าไป
พี่กิ๊ฟไม่ใช่แถวนี้พี่กิ๊ฟไม่ใช่แถวนี้มันเป็นตู้สีแดงหมดเลยฮะไม่ใช่แถว
อย่าเดินหนีดิไม่เอา
ตู้สีแดงหมดเลยเหรอ
พี่จะเอาผมไม่ได้เลยใช่ไหม
แดงไหนวะมีสองอันอ่ะจะดูมาแล้วเนี่ย
มันจะเป็นโซ่ของมันนะฮะพี่กิ๊ฟ
พี่ไปเอาคนอื่น
โอเคโอเคเหลือหนึ่งโอเคไหวไหม
โอเคผมมีการใจอ่อน
เฮ้ยเฮ้ยคุณกิ๊บคุณกิ๊บเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วข้างหลังข้างหลัง
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวคอนเทนเนอร์ข้างหลังที่คุณกิ๊ฟเดินผ่านซ้าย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 สีชมพูสีชมพู
จะตายแล้วเมื่อกี้จะขาดใจแล้ว
ข้างในอ่ะข้างในอ่ะเออ
เอาเอาเอา
เฮ้ยระวังข้างหลังพี่กิ๊ฟข้างหลังข้างหลังพี่กิ๊ฟระวังข้างหลัง
คุณกิ๊ฟทำแบบนี้ไม่ดีนะ
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
งั้น ไปเถอะ
โอ้ แล้วผมแดงพี่เกสเลยเหรอ
กิ๊ฟ
จ๋า อ้า อ้า เกสช่วยดูด้วย
รู้เรื่องอ้าวนอน
พี่เกสนะพี่เกสคือความหวังสุดท้ายของมนุษยชาติ
หากระดาษให้เกสเลย Slender Man อ่ะ
คือต้องไปหากระดาษให้ด้วยวะ
หายตัวแล้วหากระดาษเลยเร็ว
โอ้มีเนี่ยหากระดาษหากระดาษ
โอ้
หาไม่เจอเลย
โคตรดุเลย
เออแล้วพี่กีหายตัวหากระดาษเลยเลยเหรอ
ห้ามห้ามกด จี ด้วยห้ามกด จี ด้วย
โอ้โห เขาโหดร้าย เขาโหดร้าย
ไม่เห็นอนาคตพี่กิตเลยเนี่ย
เอ้ยผมกลับมาละ
เหนือ Slender Man ยังมี
ว้าย เป็นจ้าเอ๋หน้าเกสพอดี
สรุป
เฮ้ยนี่กระดาษนี่กระดาษนี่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 
ถุย
ไปยืนเดี๋ยวไปยืนหน้ากระดาษ
แล้วจะไป
หน้ากระดาษ
ไปยืน
บ้าเหรอคุณกิต
อืม
ไหนอะกระดาษ
ดูหาไม่เจอเลย
ไม่เอาด่านนี้แล้วนะเขาหน้าไม่ชอบเลยกว้าง
ด่านนี้มันกว้างแล้วคนอื่นเห็นไปไกลไง
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแน่เดี๋ยวโดนแน่
เย้
เนี่ยมันไม่มีกระดาษนี่หาแล้วมันไม่มีมันบั๊ก
บั๊กเฉย
โทษบั๊กเข้ามา
เฮ้ยกระดาษมันบั๊กมองไม่เห็น
โอ้ศพใครแล้วนะ
เออศพใครวะเนี่ย
นอนกิ้งไปกิ้งมานี่ตาย
เอาเอาเอาเดินเดินเตะศพใครเขา
ศพใครเนี่ยศพใครอ่ะตุ้ยตุ้ยโตตุ้ยศพ
กิ้งลงไปแล้ว
เอนเดอร์ดีกว่า
เฮ้ยเกสเนี่ยกระดาษ
เกสข้างบนเกสอยู่บนสะพาน
เกสอยู่ข้างบน
โอ้โห Slender Man หัว
แปะไว้ที่พื้นเลยเกสกระดาษอยู่ข้างบน
โอ้
เอาเอาหัวติด
โอ้โห
เอาหัวติดอ่ะเอา
เอาหัวติด
บนไหนกี้บนไหน
บนประภาคารที่พี่กิดหัวติดอยู่อ่ะ
โอ้โห
เอาก็จะออก
ประภาคารประภาคาร
ประภาคารอะที่สูงที่สุดนะเกส
เอนเดอร์เห็นฉาก
มองไม่เห็นเลยมันมืดอ่ะ
เอ่อ
ไปขวาหน่อยขวาหน่อยพี่เกสขวาหน่อยนั่นน่ะทางทางนั้นน่ะขวาไปขวาไป
ขวาไปเลยนะโคตรโหด
เฮ้ยแล้วอันเล็กสองเล็กสามไปอยู่ไหนวะเนี่ย มันหาไม่เจอเลยนะกระดาษเนี่ย
เอาเลยครับยี่สิบวิสุดท้ายครับ
ตรงไปตรงไปเกสขึ้นขึ้น
พี่ก็ไปจำไปจำสแคนนะหน่อยดิ
ขึ้นเลยขึ้นเลยนั่นแหละนั่นแหละข้างบนนี่แหละข้างบนนี่แหละ
ไม่ดีหรอก
เหลือแค่ยี่สิบเอง
เอนเดอร์
ขึ้นมาเลยเกสขึ้นมาเลย
โอ้ยหัวติด
เออเจ๊
นี่แหละพื้นนี่พื้นนั่นแหละ
เก้าแปดเจ็ด หก
ไม่ทัน
ห้า
ไม่ทัน
สี่ สอง สอง
โอ้ยเจออีกอันแล้วป่ะเนี่ย
ไหนไหนโอ้โห
หมดเวลา ไม่ทันครับ
ผมไม่ทันเลย
ไม่ทันเลย
โอ้ย
ตึกติ่งกระดิ่งแมว
เย่
อ่ะเล่นตาสุดท้ายตาสุดท้ายนะคะ
โอเคตาสุดท้าย
ตรงไหนวะเนี่ย มุมตึก
มันอยู่ตรงไหน
ใครจะ
ในตู้คอนเทนเนอร์สีเขียว
เขียว
มันสุ่มในจุดที่แบบดูแล้วแบบไม่สะดุดตาเอาซะเลย
โปเกตไม่ตาย
เหนือเซเลนแมนยังมี
ผมหาได้สองเลยว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้หาเลยปั่นไฟอย่างเดียว